สวัสดีค่ะ มินนะคะ
คิรีค่ะ
คือนานมากที่ไม่ได้อัปเดตช่องของฉัน และนี่ก็ได้เลิกกันแล้วแล้ววันนี้เราแต่งตัวเป็นนักเรียนมาทำไม
เออ เรียน อุ๊ย บอกอะไรดีไหม
บอกเลยบอกเลยเรามาทำอะไรกัน
เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมา reaction
Trailer HOMEROOM 29 ตัวประกัน
trailer
ไม่รู้ว่าใครหลาย ๆ คนในนี้ได้ดูไปหรือยัง จริงๆก็คือได้ดูผ่านๆตาไปบ้างแล้ว
อ่า
แต่ว่าอยากมาดูกับเพื่อนอีกทีหนึ่งว่าแบบมันจะให้ feel เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ จริง
อ่ะ เริ่มเลยไหม
ไป trailer เนาะ ไปเลย
trailer ก่อนเลย
กดเลยกดเลย
มันเก็บหน้ามึงตั้งแต่อันแรกอะ ฟังนะ
<laughs> แต่บางคนอาจจะไม่เห็นอะเพราะอะไร
ตอนนี้
เบลอมาก
ผมจับนักเรียนทั้ง 29 คนเป็นตัวประกัน ทุกคนต้องอยู่ที่นี่
คือหน้าแสนชัดมากอะ
ห้ามออกไปจากห้องเด็ดขาดจนกว่าภารกิจของครูจะสำเร็จ
จริง อุ๊ย
เฮ้ย
กูเป็นคนทำให้เรนตาย
ผู้การทำอะไรสักอย่างสิครับจะดูเด็กตายแบบนี้เหรอผู้การคุณตำรวจตอบผิด
กู FC คนนี้มาก
ต้องมีเด็กตาย 5 คน
พี่เขาร้องไห้ทำไมคะเนี่ย
อุ๊ย นี่ กล้องจับน้องมีนว่ะ
Yes
มึงชอบเลนเหรอวะ
มึงเห็นกูอีกแล้ว
เออ มึงชอบเลนเหรอ
คุณชอบเล่นเก่งนะใช่ไหม คุณมาสู้ตัวตัวผมดีกว่าไหม
เฮ้ย
นี่
คือคอปเตอร์หล่อมากอะ
กูอย่าทำเลยครับ
อุ๊ย
เฮ้ยพี่เอมากนั้น
ถ้าเธอตอบผิด เพื่อนเธอหนึ่งคนต้องตาย
เฮ้ยครูวิน โคตรดูเดือด
พวกคุณร่วมมือกันฆ่าพวกเขา
นี่วีบูวีบู
โอ้ยชอบอะชอบชอบ เฮ้ยแต่ชอบตอนพี่มิวหัวเราะอย่างงี้
ใช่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  มึง กูขนลุกเลยอ่ะจับดิ
เออ เอ้ย
นี่เราอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะตอนท้ายอ่ะ
ใช่ใช่ จริง
เพิ่งรับศพนักเรียน
อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันฟังไม่ทัน
อะไรอย่าเพิ่งนับศพนักเรียน
เออ
อุ้ยมึงกูขนลุกไปทั้งตัวแล้วเนี่ย คือสารภาพเลยว่าตอนดูรอบแรกอะ
<laughs> เออ
ฉากที่ครูวินแบบระเบิดห้องแล้วจะลากนักเรียนไปฆ่า
อืม อ๋อ
มึงซีนั้นกูร้องไห้เลยเว้ยแบบมันซึ้งจนน้ำตาไหลนึกออกปะคือเราถ่ายมา2
จริงเหรอ
ปีแล้วอะทุกคน2
อ๋อ
ปี2 ปีได้ปะ
เกือบเกือบ
เราถ่ายมาเกือบ 2 ปีแล้วทุกคนแล้วสุดท้ายแล้วเราจะได้เห็นสิ่งเนี้ย
ปีกว่าเออ
on air แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่ความรู้สึกมันรู้สึกแบบเราเอาจริงอะเรารู้สึกว่าเขาแบบตัดต่อทุกอย่างออกมาดีกว่าที่คิดใช่ปะ
ใช่ ใช่แม่งเจ๋งว่ะแล้วรู้สึกว่า อยากดูเลยตอนนี้28มีนาได้ยังอ่ะแล้วยังไงเราพี่ลีรู้สึกไงบ้างหลังจากที่แบบได้เห็นแล้ว
เออ จากที่ดูมาก็อย่างที่บอกว่า mood and tone ภาพสีภาพอะไรเงี้ยมันจะดูออกมาแบบ
อืม อืม
ดูดีอ่ะ
อ่า
คือสำหรับเนี้ยเนี่ยรู้สึกว่านี่ชอบการเกลี่ยสีแบบนี้
อ่าอ่า
แล้วก็อย่างที่สองก็คือรู้สึกว่า เขาตัดดี
ใช่ดีจริง
จริงตัดดีมากแบบดีจนแบบเฮ้ยเหมือนคือมันดูแบบมีอะไรเยอะแยะเยอะแยะสิ่งมากเราต้องกดดูซ้ำบ่อยๆขนาดดูซ้ำใหม่เมื่อกี้ยังเห็นจุดที่ตัวเองไม่เห็นเลยอะ
อืมอืม ใช่ เออใช
เออใช่ป่ะใช่ป่ะ
่ใช่ใช่เพราะว่าครั้งแรกฉันดูในจอคอมเว้ยแล้วพอมาดูในจอทีวีอ่ะก็รู้สึกเหมือนเก็บ
เออ
detail ได้เยอะกว่าเดิมอืมอืม
อืม จริงจริงจริงเพราะฉะนั้นทีวีที่เราใช้นะคะ
<laughs> เข้าได้นะคะ ต่อไปเราดู MV กันไหม
ไปสิต่อ
MV เพิ่งปล่อยเมื่อวานเองทุกคน
MV นี่ยังไม่ได้ดูเลย
อันนี้กดยังไงนะ
นี่แบบ เปิดไปนิดนึงเองอัตตา
ได้ยินไหม ยายเจนนะสงสารมาก
จริง
มึงคือเป็นนั่งบนดาดฟ้าแล้วมันไม่เสียวตกวะ <laughs> กูเสียวตกแล้วเนี่ย
อุ้ยทำไมต้องบูลลี่แรงขนาดนั้นด้วย
ก็พวกเราปะ
ไม่ไม่จริง
เออน่าเครียดเกิน อุ้ยท้องฟ้าสีชมพู เฮ้ยเลยลำเกียกอยู่นะ
อุ้ย
ยายเกียกมีสีนี้
เห็นแล้ว
เย้ อันนี้คืออะไรเป็นแสงเลเซอร์ปะ
น่าจะ
อุ้ยน้องโกรธแล้ว นี่คือซีนอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้เข้าซีนนี้
ฉันจำไม่ได้ว่าฉันอยู่หรือเปล่า
ระเบิดปะ เขาบอกว่าเพลงเนี้ย มีเสียงของผู้กำกับเราด้วยนะ
อ๋อจริงใช่ใช่ใช่แต่เสียงไหนอะ
<laughs> ทุกคนไปหาเอานะคะว่ามันคือเสียงไหน
คือได้ยินโดยมีคนพูดว่าถ้าเอา
เออแรป
แล้วมันก็จะดีเสมอแต่ผมไม่เคยเชื่ออย่างนั้นแน่แค่ว่า
เย้ดอ
ตามสนองที่ศาสนามันสอนคนชั่วไม่เคยได้รับกรรมในโลกโสมมที่คนเข่นฆ่ากันแต่จิตวิญญาณมันเป็นตัวประกันมันด้วยความเชื่อมันทัดด้วยศรัทธาพิทักษ์ด้วยเทพที่ชูความรัก
หล่อเนาะ
จับขังหมู่อยู่ในคุกชื่อโรงเรียนหัดอ่านหัดเขียนเพื่อจะได้พัฒนานัดกับธนบัตรใส่ธนาคารนั้นนั่นหนึ่งธนานคนก็ทะยานมาฟาดฟันกันด้วยอาวุธอาวุธมาคมเพราะสังคมมันบ่มให้คนถมน้ำลายใส่กัน ถ้ามึงจนเกินไป ถ้ามึงรวยเกินไป ถ้ามึงแปลกเกินไป ถ้ามึงเป็นเพศที่สามถ้ามึงตรงเกินไปถ้ามึงคมเกินใครแล้วมึงเป็นคนภาคใดถ้ามึงเป็นคนอีสานนะมึงโดนแน่
ซีนนี้คือที่สุดอะ
โดนกูทำมีมไอ้พวกหิวแสงหาซีนะมึงโดนแน่ โดนแพ้มึงอย่าพลาดเลยเชียวโดน
เนี่ยสีอะไรวะจำไม่ได้เลย
ตีได้ตีเด่นเต้นได้ตีดัง สำนันไทยใครคิดคนประสบพวกมึงกลัวกันหมดก็เลยไม่มีใครทำอะไรสักอย่างกูเลยต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างใครจะว่ายังไงก็ตามไม่มีอะไรให้กูต้องเสียใจถ้ากูต้องเสียดายกูไม่ได้ทำมากกว่า
แรปเลิศ
จริงความหมายดีด้วย
ขนลุกเลย
นี่ก็เหมือนอัดแยกปะ คือแบบวันไทย MV
จริง
คือเรามานับกันว่าเรื่องเนี้ย เรนร้องไห้
กี่ครั้ง
ถูก เพราะทุกคิวที่มีเรนเรนร้องไห้เสมอ ถ่ายตั้งแต่ผมเรนสั้นจนผมยาว อ๋อมัน flashback อุ๊ยได้ไหม โอ้ยขนลุกว่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลยนี่เป็นไงล่ะฟังรอบแรกรอบสองคือร้องได้ละ เพลงมันติดหูเด้อ แล้วแบบเนื้อหาแรปดีเนาะ
ใช่
จบแล้วทุกคน
คือเขาเก็บทุกอย่างที่เป็นคำท่อนที่มันเป็น คำดูถูกเยอะๆอะเก็บทุกอย่างจากแบบคือใน TikTok มันจะชอบมีคนด่าคำพวกนั้น
อ๋อหรอเขาหยิบตรงนั้นมาแต่งพี่อัตตาเลิศว่ะ
เลิศ
แล้วคือเนื้อเพลงเมโลดี้มันแบบติดอยู่ในหัว วันนี้ก็จะทำเพลงนี้ทั้งวันแหละไม่มี
ไม่มีเงินเลย
เอาเรื่องจริงมาพูดได้ไหมอ่ะฉันแอบหน่วงนิดนึงอ่ะดูแล้วแบบ
ใช่มันเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วหน่วงใช่ นี่ฟังแล้วกั้นหายใจ
เหมือนมันเป็น มุมมองของเลนปะ ถ้า เข้าใจไม่ผิด จากตัว MV ที่แบบเป็นเลนด้วย เหมือนแบบสุดท้ายก็ ไม่เหลือใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อยากให้ซีรีส์ on แล้ว
คือ28เหอะหรือว่าถ้าตอนนี้ on แล้วก็ไปดูได้แล้วนะคะที่ trueID
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมตามหาพวกเราด้วยนะ
เจอตรงไหนก็แคปแล้วก็แบบแท็กไอจง IG Twitter X กันมาได้เนาะวันนี้ไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออแท็ก IG มา ใช่
subscribe ให้ช่องมิ้นด้วยนะคะบ๊ายบา
บาย
ย